คุณสมคิดเชื้อคง สสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญสองฉบับที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ออกมายอมรับว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองเพื่อล้มระบบบัตรเลือกตั้งสองใบ เพราะผู้มีอำนาจไม่พอใจ อาจเสียประโยชน์หรือว่าพ่ายแพ้ ซึ่งนั่นก็จะทำให้อาจตัดสินใจยุบสภา แม้ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะยืนยันมาโดยตลอดค่ะว่าจะไม่มีการยุบสภา พร้อมกับส่งสัญญาณที่จะอยู่ยาวบริหารประเทศ ไปจนถึงการเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมเอเปกในช่วงสิ้นปีนี้ และก็มีการจับสัญญาณของดรเสรีวงษ์มณฑา ประธานกรรมการคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ด้านการสื่อสารเทคโนโลยีและสารสนเทศ ซึ่งก็เปรียบเสมือนเป็นบรรณาธิการข่าวของรัฐบาล เขาได้ออกมาจุดพลุเรียกร้องให้นักการเมืองน้ำดี สมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใหม่ เพื่อสนับสนุนให้ลุงตู่ไปต่อ เรื่องนี้นะคะก็ตีความกันว่าเป็นการส่งสัญญาณสร้างแรงเสียดทานไปถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และก็เป็นเหตุเป็นผลค่ะ ที่ว่าทำไมพลเอกประยุทธ์จึงลากยาวอยู่บนเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ไม่ยุบสภาให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วนั้น ก็เพื่อรอให้พรรคการเมืองใหม่เซตตัว แต่ถึงอย่างนั้นค่ะจะมีเพียงพรรคการเมืองเดียวที่พลเอกประยุทธ์จะเลือกไปต่อทางการเมืองด้วย ซึ่งก็ให้จับตาไปที่คีย์แมนคนสำคัญค่ะ ก็คือคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ คุณพีรพันธ์อยู่ตรงไหนพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณพีรพันธ์ยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐหากไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็จะอยู่รอไปจนถึงเดือนกรกฎาคมเพื่อรีแบรนด์พรรคค่ะ แต่ถ้ามีปัญหานะคะ หรือมีอุปสรรคอื่นใดที่ไม่คาดคิด พรรคการเมืองใหม่ก็อยู่ในแผนสองเป็นพรรคสำรองค่ะ ส่วนเรื่องกติกาบัตรเลือกตั้งนะคะ ที่เป็นบัตรเลือกตั้งสองใบ ซึ่งพรรคเพื่อไทยวิตกกังวลว่าอาจจะเป็นเงื่อนไขให้พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจที่จะยุบสภาเพื่อตัดตอนบัตรเลือกตั้งสองใบนั้นนะคะ ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะอย่าลืมว่านะคะ ระเบิดเวลาที่สำคัญกว่าก็คือเรื่องยุบพรรค ที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลนั้นอยู่ในข่ายที่จะสุ่มเสี่ยง ซึ่งหากย้อนกลับไปการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคไทยรักษาชาติและพรรคอนาคตใหม่ก็เคยถูกยุบพรรคทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้งมาแล้วค่ะ